โอเคครับวันนี้มาให้เป็นดูเป็น หักลำปืนเทียนนะครับผมจะมาทำเป็นหักลำปืนเทียนจุดสามแปดนะครับ จุดสามแปดนะ ตัวนี้ก็จะบากไว้ดึงลูกนะครับ ตัวนี้ก็มาให้ดูเป็นลำกล้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำกล้องขนาด หรือในขนาดสิบมิลนะครับเป็นลำกล้องสแตนเลสหนาสองมิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจเหล็กเพจเหล็กนะครับ ความหนาห้ามิลนะครับ เป็นลำ ไม่ใช่ลำเกลียวนะครับ อ่ามาดูนะครับอันนี้ก็จะ เชื่อมนะครับ ผมเชื่อมไม่ดีนะ ผมก็จะ ผมเชื่อมมันทะลุนะครับ เราเปิดไฟก่อน นะเปิดไม่ได้แบตหมด นี่นะครับก็จะประมาณนี้ เราจะไปเชื่อมปิดรูนะครับอันนี้ผมเชื่อมไม่สวยนะ ปืนมันก็จะเอียงลงต่ำนะครับเพราะว่าผม เชื่อมผิดด้านด้วยนะครับปืนมันจะเอียงลงต่ำนะ มาให้ดูนะครับเผื่อใครอยากทำนะครับ ที่แบบปืนมันจะเอียงลงต่ำ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับในการทำโครงนะครับโครง โครงประกอบลำกล้องนะครับ แล้วก็ชุดห้องเข็ม นี่จะเป็นชุดห้องเข็มนะครับ ใช้เป็นเหล็กเดียวกันนะครับเหล็กตัวนี้ผมซื้อมาแท่งละ หกสิบนะครับ เป็นแท่งสแตนเลสนะครับ ใน Lazada นะครับผมสั่ง แท่งละหกสิบนะครับ นี่เป็นห้องเข็มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับอันนี้ก็ยังไม่เสร็จครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นห้องเข็มนะครับ แล้วก็มาบากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตงานไปเรื่อยๆเนาะ ต่อมาเป็น ตัวเข็มแทงชนวนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสเตอร์รถนะครับสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์ครับ อ่าตัวนี้ก็ใช้เป็น หัวสเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัดครับ ตัด ตัดตัวนี้ครับ ตัดเอาเลยแล้วก็เอาตัวหัวครับ ไปเชื่อม เชื่อมนะครับ เราก็ใช้ค้อนครับทุบๆๆให้มันเป็นทรงกลวย บีบลงมาครับเพื่อ ไม่ให้ไอตัวนี้หล่นนะครับ นะมาดูเข็มกัน เข็มก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ใช้เป็น ตอกนะครับ ไม่ใช่ว่า ขันนะครับ ขันทะลุก็ได้ครับ ขันขันมาให้มันทะลุก็ได้ครับ แต่ผมจะ ตอกมาครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ ขันใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะเปลี่ยนเข็มนะ ตัวนี้ก็ ผมคิดว่าเราจะยิงลูกจริงได้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นลำสแตนเลสนะครับ ที่ผมใช้ทำปืนเทียนนะครับ ปืนเทียน ช่องเก่าผมโดนแบนนะครับสำหรับใครจำผมได้ก็ ตัวนี้จะมาเป็นตัวยึดลำกล้องนะครับ ตัวยึดลำกล้อง ใช้เป็นสเตอร์จักรยานนะครับ ตัวมาจะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กไว้สามโค้งนะครับก็จะใช้เป็นดอกสว่าง เบอร์น่าจะเป็นห้ามิลหรือเปล่า ห้าจุดห้า มิลนะครับ ใช่ไหม อ่าน่าจะเป็นห้ามิลนะครับ ดอกสว่าง แล้วผมก็เจาะครับ ใช้ดอกสว่างห้ามิลนะเจาะนะครับ ก็จะเข้าได้นะ อันนี้ก็จะเป็นสปริงนะครับ สปริงไว้ใส่เป็นห้องเข็มนะ อันนี้ผมใช้เป็น สปริงชมพูนะครับ มันจะเข้ากันกับเหล็กตัวนี้พอดีนะ ไม่แน่นมากเป็นหลวมมากนะครับ พอดีพอดี อ่าเพื่อใครสงสัยนะครับ แล้วก็จะมาปิดตูดยังไง ผมจะใช้เป็นน็อตตัวแม่นะครับ ประมาณนี้ ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็ไปลบคมครับ ลบเหลี่ยมมันออก ผมลบแล้วหนึ่งอันนะครับ แต่ผมทำหานะครับ ก็เลยไม่ให้เอามาดู ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ลบเหลี่ยมแล้วก็ใส่ห้องเข็มใส่สปริงนะครับ ใส่เข็มใส่สปริงในห้องเข็มก็ตอกตัวนี้ลงครับ ตอกลงครับ เวลาเราจะ ถอด เป็น เปลี่ยนเข็มก็ใช้เป็นน็อตตัวผู้ครับ เจาะรูนั้นตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วก็สอดเข้ามาครับ สอดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ ใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ ดึงตูดมันออกนะหรือว่าใครจะเชื่อมก็เชื่อมนะครับ เชื่อมปิดได้แต่ผมไม่ทำนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นปลอกนะครับ เออคือแบบปลอกผมยังเหลือปลอกเดียวนะลูกก็ หมดนะครับ ช่วงนี้ ตำรวจเพ่นพ่านเยอะจัดนะครับ หาซื้อลูกก็ยากนะครับ และไม่มีลูกนะครับ อันนี้ก็ไปหาเก็บปลอกเก่ามานะ ที่ที่ทิ้งไปนะครับ อ่าตัวนี้เป็นช่องใหม่ผมนะครับ ช่องเก่าผมบินเนาะ ใครจำผมได้ก็จำนะครับจำไม่ได้ก็ช่าง ช่างมันนะครับ โอเคครับ มาให้ดูแค่นี้นะครับ มา เอาลูกใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ ลำก็ลื่นๆนะครับ ตัวนี้เอาไว้แกะลูกออกนะครับ ครับ เป็นปลอกสามแปดนะครับ โอเคครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมตอบเมนต์ทุกทุกอันนะครับ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมตอบนะครับ โอเคครับ ก็อะไรก็มาให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ครบชุดแล้วนะครับ ครบชุดที่จะทำแล้วนะครับทำเป็นปืนเทียนนะครับ ก็จะเป็นโค้งนะครับ โค้งก็ทำยังไม่เสร็จครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับ เป็น อี พี แรก นะ จะ จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะเป็น ไม่มากนะครับ ห้องเข็มผมเลือกใช้เป็นห้องเข็มสั้นนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ โอเคครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม